สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวรถไฟค่ะ นี่ก็อีกวันที่ได้มีโอกาสมาลงตรงสถานีรถไฟฟ้าพญาไทและมาต่อรถไฟสายธรรมดาค่ะ เพื่อที่จะเข้า hualamphong นอกรั้วก็จะเป็นโรงเรียน ตอนนี้รถไฟกำลังเข้ามาค่ะ เสียงสัญญาณให้ไม้กั้นลง มาแล้วค่ะ มาดูว่าเป็นน้าเบอร์อะไร วันนี้เข้ามาที่จุดหยุดรถพญาไท เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ สำหรับขบวน สามเจ็ดสอง สี่หนึ่งห้าหนึ่ง อันซอม ไปค่ะ นั่งรถไฟไปทำงานด้วยกัน วันนี้เป็นวันจันทร์ คนค่อนข้างที่จะเยอะบนรถไฟ ตรงนี้เป็นจุดตัดพระรามหกค่ะ คนลงค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อไปที่โรงพยาบาลรามาได้ และตรงนั้นก็จะมีศูนย์ราชการเยอะแยะ สถานที่สำคัญ มาดูว่าวันนี้จะมีรถสินค้าสวนไหม วันนี้ไม่มีขบวนรถสินค้าค่ะ แต่มาดูว่าจะมีสวนขบวน สองแปดหนึ่ง หรือว่าขบวน สามห้าหก จะมาทันด้วยกันไหม ด้านหลังนี้เป็นแยกยมราชค่ะ ที่ผ่านมา สองแปดหนึ่งค่ะ สี่ ตอนนี้รถไฟจอดให้ลงตรงสะพานกษัตริย์ศึกค่ะ หลายคนบอกว่าตรงนี้เป็นจุดลับๆที่ลงรถไฟ แต่จริงๆแล้ว มีคนลงเยอะมากค่ะ แล้วก็มีคนรู้จักเยอะมาก สมัยก่อนมีบางท่านคอมเมนต์มาบอกรถว่าแค่ชะลอให้จอดแล้วก็โดดลง แต่สมัยนี้ก็คือจอดนิ่งให้ลงเลยค่ะ สวยมากค่ะมุมนี้ นากำลังโค้งเข้าชานชาลา สำหรับตรงนี้ก็ล้อม สังกะสีเพื่อที่จะทำ ท่อบำบัด ค่ะ ตอนนี้สถานีกรุงเทพ hualamphong ก็ พัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน อีกหน่อยถ้าโล่งคงจะสวยค่ะ แล้วเราก็จะกลับไป ย้อนดูอดีต ที่สมัยก่อนยังไม่มี สิ่งขวางกั้น ว่าสถานีกรุงเทพ hualamphong จะสวยงามขนาดไหน วันนี้นะอันสตอม สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ทำขบวน สามเจ็ดสอง ค่ะ หลังจากที่คนลงหมดแล้ว รอดูว่าปู่กำลังจะมาลากลิ้ว สามเจ็ดสอง ออกไป ตอนนี้ยังจอดอยู่ในชานชาลาค่ะ รถจากไอน้ำก็ยังจอดอยู่ สวยงาม เสียงประกาศไม่รู้ประกาศอะไร ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ พักหนึ่งก็จะมีขบวน สองหกหนึ่ง เข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่เจ็ด สำหรับขบวนนี้จะออกจากสถานีกรุงเทพ เก้าโมงยี่สิบ ค่ะ ชาลาที่แปด ก็จะมีริ้วของ สองศูนย์หนึ่ง จอดอยู่ที่จะไปพิษณุโลก จะออกจากสถานีกรุงเทพ เก้าโมงครึ่ง และ สองสามสาม สิบโมง เก้าแปดห้า สิบเอ็ดโมง ไล่กันออกเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะเดินเข้าไปในโถง แต่ใกล้จะได้เวลาเข้างานแล้ว ก็เลยไม่เข้าไปค่ะ ถ่ายบริเวณรอบๆตรงนี้ก็พอ พอเข้ามาก็เปลี่ยนป้ายเลย วันนี้ที่สถานีกรุงเทพ hualamphong แปลกๆค่ะ ไม่มีคุณปู่ ริ้วสามเจ็ดสองก็ยังจอดสนิทค่ะ แต่ก็ยังมีพนักงานทำความสะอาด เดี๋ยวตอนเที่ยงจะเข้ามาอีกทีค่ะ สำหรับวันนี้เข้าไปก่อน ปู่สี่ศูนย์หนึ่งห้าค่ะ วันนี้ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูงในย่านสถานีกรุงเทพ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อน ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ